สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP ที่ 359 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาค่ะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP ที่ 359 นะคะพี่วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะพร้อมกันเลี่ยมค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จพร้อมการเลี่ยมค่ะ สมเด็จขาโต๊ะหมายเลข 1 แบ่งปัน 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 2 เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะ คุณแม่บุญเรือนเก่าสวยหน้าตามาชัดนะคะพี่จ๋าอักขระลายยันด้านหลังมีมาค่ะพี่จ๋าชัดสวยนะคะพี่คุณแม่บุญเรือนหมายเลข 2 300 บาทค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋า ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะด้านหลังมีรอยจานค่ะ ปิดตาเนื้อตะกั่วหลังจาน 300 บาทหมายเลข 3 ค่ะ หมายเลขที่ 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อคง วัดซัมป่างามนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมป่างามหมายเลข 4 ค่ะ แบ่งปันที่ 300 บาทปี 2483 นะคะพี่หลวงพ่อคงวัดซัมป่างามเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 5 นะคะพี่จ๋าเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ รูปถ่ายพ่อพรหมนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะพี่รูปถ่ายเก่าสวยค่ะด้านหลังมีรอยจาน 300 บาทหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ หมายเลขที่ 6 ค่ะพี่เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะเนื้อว่านเก่าสวยหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อว่านค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ 300 บาทปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข 6 ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 7 นะคะพี่ 7 เป็นพระกิ่งจปรค่ะ กิ่งเก่าสวยเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีเขียนจปรค่ะพี่มีต่อโค้ดนะคะพี่จ๋า300 บาท กิ่งจปรหมายเลข 7 ค่ะ หมายเลข8เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสภาพใช้ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่8เหรียญเก่าสภาพใช้เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าค่ะ300บาทหมายเลข8ค่ะ หมายเลข9เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี21ค่ะพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่หลวงพ่อกวยปี21หมายเลข9ค่ะ แบ่งปัน300บาทเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าหลังหนุมานหมายเลข9ค่ะ หมายเลข10ค่ะพี่เป็นปิดตาหลังตะแกรงค่ะ ปิดตาเนื้อผงออกเนื้อกะลาค่ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นตะแกรงนะคะพี่ พระปิดตาค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทค่ะหมายเลขที่10นะคะพี่เก่าสวยค่ะ11เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะหลวงพ่อจาดหลังจอเจริญลาภนะคะพี่พ่อจาดเก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC 300บาทค่ะหลวงพ่อจาดนะคะพี่ เก่าสวยค่ะหมายเลข12เป็นพ่อจาดเช่นกันนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อจาดหูเชื่อมนะคะพี่พ่อจาดวัดบางกระเบาเก่าสวยค่ะ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทหลวงพ่อจาดหูเชื่อมค่ะ หมายเลข12นะเอ้ย13ค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ13เป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณมาในเลี่ยมนะคะพี่แบ่งปัน300บาทผงสุพรรณเก่าสวยค่ะ หมายเลข14เป็นเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกลั่น2469เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาทพ่อกลั่นหมายเลขที่14ค่ะ15เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข15ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข15 300บาทค่ะสมเด็จเก่านะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ16เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขที่16แบ่งปัน300บาทค่ะ17นะคะพี่นี่ค่ะมีร่องรอยการลงรักดำๆแดงๆปิดทองมาค่ะ หมายเลข17 300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ18นะคะพี่เป็นสมเด็จหลังอระหังพร้อมเลี่ยมค่ะ สมเด็จหลังอระหังนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบ่งปัน300บาทหมายเลข18ค่ะ19เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะพี่จ๋าห่วงเชื่อมหูเชื่อม2459เก่าสวย300บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า300บาทหมายเลข19ค่ะ20เป็นลิงไม้แกะหลวงพ่อดิ่งค่ะ แกะจากไม้นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่จ๋าลิงไม้แกะค่ะ หลวงพ่อดิ่งค่ะ เดี๋ยวไปบ้านวัดขนาดให้ชมค่ะพี่จ๋าวัดขนาดกับตังเหรียญ1บาทประมาณนี้ค่ะ หมายเลข20นะคะพี่300บาทค่ะ21เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ย2479ค่ะพี่จ๋าพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่อายุ78ปีค่ะพ่อท่านนุ้ย2479นะคะพี่จ๋า แบ่งปัน300บาทเก่าสวยค่ะ22ค่ะพี่จ๋า22เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดปี14ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี2514ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อสุดลาภผลภูลทวีนะคะพี่แบ่งปัน300บาทพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หมายเลขที่23เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่สภาพใช้เก่าสวยค่ะ แบ่งปัน300บาทจอบใหญ่พ่อเงินเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินรูปหล่อเก่าสวยเนื้อทองผสมนะคะพี่ หมายเลขที่24ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะรูปหล่อพ่อเงิน300บาทค่ะพี่25เป็นรูปหล่อเช่นกันนะคะพี่จ๋าองค์นี้เก่าๆหน้าตามาชัดสวยค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลขที่25ค่ะ26เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าสวยค่ะ300บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหมายเลข26ปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ27เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 ค่ะพ่อคูณมีร่องรอยการจานค่ะพี่หลวงพ่อคูณปี 17 นะคะพี่จ๋าแบ่งปัน300บาทเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่300บาทนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลข28เป็นพระรอดนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมค่ะ พระรอดพร้อมเลี่ยมนะคะพี่300บาทเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะหมายเลข28ค่ะ29เป็นเหรียญปรก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าตอกโค้ดหมายเลข29ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่หมายเลข29ค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทิมปี18นะคะพี่วัดละหารไร่ค่ะ หมายเลข30เป็นขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมหลังมีตะกรุด3ดอกค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าพระขุนแผนหมายเลข30ค่ะ แบ่งปัน300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่359ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า